เริ่มแล้วนะครับ งานประจำปีเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรถึง
ท้าว 16
25 มีนาคม 2568 ณ สนามหยีเต้งจังหวัดภูเก็ต ในงานมีบอลลูนหลากสี และหุ่นไดโนเสาร์ประดับไฟสวยงาม มีเครื่องเล่นสวนสนุกต่างประเทศ สาวน้อยตกน้ำก็มี ซุปตาพาตะลุยกิน 3 ร้านเด็ดในงานนี้ เดินมาที่เต็นท์โดมแรกฝั่งซ้ายมือ ทางเข้าตรงร้านหมูกระทะ เข้ามาแล้วเลี้ยวขวาที่ซอยแรก มองหาป้ายสีแดง หมี่คลุกไก่ฉีกละกา มีรส original และทรงเครื่องรสแซ่บ ซอสหมี่คลุกสูตรเด็ดไม่เหมือนใคร สูตร original กล่องสีขาว 60 บาท เขาใส่เส้นและเนื้อไก่ฉีกมาให้เยอะมาก ในกล่องมีหมูกระจกมาให้ด้วย พี่น้องอิสลามขอเปลี่ยนเป็นหนังไก่กรอบแทนได้นะครับ ให้เยอะแบบนี้แบ่งทานกันได้ 2 คนเลย ต่อด้วยหมี่ทรงเครื่องรสแซ่บ รสชาติจะเผ็ดขึ้นมานิดนึง ที่ร้านยังมีหมูกระจกทรงเครื่องกล่องละ 100และหนังไก่กรอบกล่องละ 50 ร้านที่ 2 แม่ค้าคนสวยกะต้าไส้กรอกอีสานฮาลาลมีไส้กรอกไก่ธรรมดาและรสเปรี้ยว อีกแบบจะเป็นไส้กรอกเนื้อฮาลาลย่างกันร้อนๆหอมมากกล่องละ 50 บาทเองนะครับ ในเซตจะมีพริกสดขิงดองและกะหล่ำปีเขายังมีไก่ย่างแดงไก่ย่างนมสดและเนื้อโคขุนย่าง อีกทีเด็ดคือยำกุ้งแก้วเขาใช้กุ้งสดตัวโตเนื้อกรอบเด้งดึงยำมาได้แซ่บจัดจ้านมากๆเลยอร่อยติดใจซื้อกลับบ้านมาหลายกล่องต่อด้วยร้านที่3โคตรกรอบถังหูลู่ทานแล้วไม่กรอบเขาคืนเงินให้นะครับไม้เล็ก 10 บาทไม้ใหญ่ 20เขาใช้สตรอเบอรี่สดลูกสวยๆเคลือบน้ำตาลทีละไม้แบบนี้กรอบแน่นอนย้ำนะครับถ้าไม่กรอบขอเงินคืนได้เลยที่ร้านยังมีไดฟูกุสตรอเบอรี่มีไส้ช็อกโกแลตชาเขียวและถั่วแดงแบบนี้ชิ้นละ 10 บาทเองนะครับในงานมีโซนสัตว์เลี้ยงและคอนเสิร์ตบนเวทีทุกคืนงานยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้อยากชวนทุกคนมาเดินเที่ยวงานด้วยกันนะครับ